ดีครับ สวัสดีทุกท่านที่รักสิ่งแวดล้อมนะครับ วันนี้วันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2566 วันนี้เรามาดูกันนะครับว่าเราจะเปลี่ยนเศษอาหารใบไม้ของวันนี้ทำอย่างไรเปิดดูนะครับ เปิดดูสิครับวันนี้มีโจทย์คือมีเศษอาหารอะไรบ้าง เศษผัก เศษแกง นะครับผักแกงต่างๆ โอ้โหส่วนใหญ่ข้างบนเป็นผักนะ ข้างล่างเป็นพวกอาหารต่างๆ เดี๋ยววันนี้นะครับ เช่นเดิมครับ ใน VO ชุดต่อๆไปนะครับ เราจะเปลี่ยนเศษอาหารนะครับ และใบไม้ให้กลายเป็นดินอย่างนี้นะครับ ซึ่งเป็นการทดลองซ้ำแล้วซ้ำอีกนะ ให้ทุกท่านได้เห็นอ่ะวันนี้ ใน VO ชุดก่อนนะครับ ท่านจะเห็นว่าลุงอ๊อดได้เติมใบไม้ไปแล้ว 5 กระสอบนะครับ และได้เติมเศษอาหารนะครับ ลงไปในนี้ 15 ถังอ่ะถังที่ 16สำหรับวันนี้วันที่ 23 มาเลยนะครับเดี๋ยว ลุงอ๊อดจะทำให้ทุกท่านเห็นรายละเอียดทั้งหมด เพื่อนำไปต่อยอดต้นแบบของการกำจัดเศษอาหารต่างๆ ถังที่ 16 ใช่ไหมครับ อันนี้ ท่านดูสภาพนะฮะถังที่ 16 นะครับ เศษผักเศษมะเขือเทศเปลือกไข่เปลือกปูเปลือกกุ้งมีถุงพลาสติกด้วยค่ะขออนุญาตนำออก ถุงพลาสติกนะครับเอานำออกนะครับถังต่อไปนะครับ ถังที่ 17 นะครับ ถังที่ 17นะเทลงไปแล้วนะครับถังกำลังเทนะฮะถังที่ 17 ฟ้ามลงไปก่อนนะฮะฟ้ามลงไปก่อน เพื่อมันจะได้ยุบตัวลง นะครับถังที่ 17 นะครับ เดี๋ยวหาอะไรกด ถังที่ 17 นี้มีกลิ่นเล็กน้อยฮะ เกิดจากว่า คงจะไม่ได้รับจุลินทรีย์ตั้งแต่แรกนะฮะ เอาละครับ ต่อไปนะครับ เป็นถังที่ 18 นะครับ เดี๋ยวเรากดก่อนดีไหมครับ กดตรงนี้ลงไปนิดหนึ่งก่อนนะครับ มีกลิ่นผักเน่านะ ลูกน้องลุงอ๊อดคงจะลืมใส่จุลินทรีย์ดักไว้ตั้งแต่แรก แต่ไม่เป็นไรครับ จุลินทรีย์จิตอาสาเราจัดการได้นะครับ โอเค ลำดับต่อไปเป็นถังที่ 18 นะครับ ที่เราจะเทลงไป นะครับ ถังที่ 18 แล้ว นะครับ ใจร้อนไปนิดนึงครับ ผ่านไปแค่วัน2วันเองก็เทอีกแล้วครับ ก็อยากจะให้คลิปวิดีโอนี้มันสรุปลงที่ 18 ก่อนนะครับ เพื่อจะได้ทำเป็น YouTube สอน สมาชิกต่างๆนะครับ ว่าถังขนาดนี้นะครับ สามารถ จุ ใบไม้ไปแล้วนะครับ 5 กระสอบ แล้วก็เศษอาหาร 18 ถังนะครับ เดี๋ยวก็จะต้องเว้นระยะหนึ่งนะครับ เพื่อให้ยุบตัวลงแล้วเราก็จะเทถังที่ 19 20 21 ต่อไปนะครับ เอาจุลินทรีย์ราดได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ยุบลงไปนะครับ แล้วสำหรับนี่ ท่านดูนะครับ ที่เราเห็นก็ไม่มีหนอนฮะ ถังนี้ไม่เหม็นเลยไม่มีหนอน เพราะถังนี้โดนจุลินทรีย์อัจฉริยะจุลินทรีย์จิตอาสาของลุงอ๊อดจัดการไปนะครับ ท่านทั้งหลายมีคำถามหนึ่งอยู่ในใจทุกท่านใช่ไหมครับว่าตักอีกนะฮะ น้ำจุลินทรีย์ที่เทลงไป น้ำที่เกิดจากเศษอาหารที่เทลงไปถึง18ถังน่ะน้ำเหล่านั้นน่ะมันอยู่ในถังนี้หรือเปล่าหรือไหลไปไหน เอาละครับเฉลยกันนะครับเฉลยกันในตอนนี้ว่าน้ำที่เทไปตรงนี้นะเป็นน้ำจุลินทรีย์อัจฉริยะจุลินทรีย์จิตอาสาเขาจะไปดับกลิ่นแล้วก็ไม่ให้มีหนอนแล้วให้เกิดย่อยสลายกลายเป็นดินอย่างเร็วน้ำเหล่านั้นไปไหนน้ำเหล่านั้นจะถูกซึมลงไปบริเวณนี้นะครับและก็ จะลงมาที่ก้นถังก้นถังนี้จะมีรูเล็กๆอยู่รูหนึ่งนะครับ ก้นถังเนี่ยจะมีรูเล็กๆน้ำจากก้นถังเนี่ยนะครับก็จะไหลลงสู่พื้นดิน แล้วก็ซึมหายไปอย่างรวดเร็วในกรณีที่ถ้ามีกลิ่นตรงนี้ทำไมรู้ไหมครับเราก็นำจุลินทรีย์จิตอาสาลาดทับไปกลิ่นก็จะหมดเลยครับและที่สำคัญ พื้นดินที่ใดก็แล้วแต่นะครับถ้าสัมผัสจุลินทรีย์จิตอาสาพื้นดินบริเวณนั้นจะเกิดอาการร่วนซุยแล้วครับดินจะร่วนซุยน้ำจะทุกอย่างจะซึมหายไปในพริบตานะครับอ่ะทดสอบให้เห็นเลยครับ คุณหนูล้มถังน้ำลงไปเลยเป็นถังที่เท่าไหร่ให้รู้ว่า มันซึมได้กันล้มเลยฮะล้มลงไปบนพื้นดิน ท่านจับตาดูดีๆนะฮะท่านจับตาดูทุกท่านดูนะฮะ พื้นดินที่สัมผัสกับจุลินทรีย์จิตอาสาจะเกิดอะไรขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นท่านจับตาดูดีๆท่านจับตาดูดีๆเลยนะฮะ ใช้เวลากี่วินาทีครับ ใช้เวลากี่วินาทีครับน้ำถังเต็มๆได้หายไปจากพื้นดินอย่างไร นี่คือคำที่ลุงอ๊อดไปสอนทุกที่ว่าจุลินทรีย์จิตอาสาทำให้ดินร่วนซุยเขาย่อยอินทรีย์วัตถุที่ตกค้างอยู่ในดิน เข้าใจแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นย้อนกลับมาถึงจุดนี้ ย้อนกลับมาถึงจุดนี้นะครับ เดี๋ยวเอาใบไม้ทับได้เลยนะครับย้อนในจุดนี้นี่เองครับทำให้ไม่มีน้ำ ขังในนี้เลยเขาซึมหายไปในพื้นดินทั่วพริบตาเช่นเดียวกันเดี๋ยวเราเอาใบไม้โปะก็เป็นว่าจบจากจุดนี้นะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2566 ครับทุกท่านอยู่ในบรรยากาศบริเวณบ้านศูนย์การเรียนรู้เกษตรครัวเรือนของลุงอ๊อดนะครับ วันนี้ เป็นโอกาสดีนะครับที่ ลุงอ๊อดจะได้มาสาธิตให้ทุกท่านได้ ติดตามผลการทดลองในการที่จะเปลี่ยนเศษอาหารหรือใบไม้ให้กลายเป็นดินแบบนี้นะฮะเนี่ยให้กลายเป็นดินเป็นถังใหญ่ๆนี้อ่ะวันนี้มีขยะอะไรบ้างครับทั้ง3ท่านเปิดเลยนะครับถังที่1เศษผักนะครับ ถังที่2เศษผักและเศษกับข้าวเศษแกงถังที่3นี้ก็เปลือกคงเปลือกไข่ ลงบรรยายมันมีอะไรนี้มันนี้บ้างนะ มะเขือ พริกเอาเป็นว่าหมูเห็ดเป็ดไก่ในนี้นะครับทั้ง3ถังนี้นะครับเราจะมาใส่ ในถังที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับ ซึ่งเป็นการทดลองในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับว่า เราได้ ใส่ขยะลงไปในถังนี้แล้วตอนนี้นะใส่ไป13ถังนะฮะ วันนี้ก็จะเป็น15ถังนะครับ สำหรับวันนี้ก็วันที่20 กุมภาพันธ์ 2566เอาทั้ง3ถัง <laughs> โทษนะ ทั้ง3ถังมาเทใส่นี่เลยนะครับ ถังที่1อัญเชิญโดยคุณสุบินกับคุณพักรักคุณชมรมคนรักในหลวงนะครับมาแล้ว เป็นถังที่13ใช่ไหมถังที่13ลงไปแล้วครับ ขยะถังที่13ลงไปแล้ว เอาละครับ กลิ่นเปรี้ยวๆเล็กน้อยเพราะเราได้จุลินทรีย์จิตอาสา ถังที่2คือถังที่14ขยะถังที่14มา ลงไป ถังที่14ลงไป ต่อไปครับถังที่15ถังที่15นะครับ ขยะถังที่15มาแล้วนะครับ
ถังที่15
โอเคขยะลงไป15ถังตามด้วยใบไม้ครับขยะทั้ง3ถังที่มาวันนี้ก็เป็น15ถังแล้วนะครับที่ใส่ลงไปในนี้ดูสภาพขยะนะครับเขาจะเหมือนของดองฮะ จุลินทรีย์ทำให้เขาเปลี่ยนสภาพเป็นของดองและกลิ่นเนี่ยเบาบางมากครับ ลำดับต่อไปปิดท้ายด้วยใบไม้ครับ ผลการทดลองเหล่านี้นะฮะท่านจะได้ชมเรื่อยไปจนกว่า เราจะมาพิสูจน์กันว่า ถังขยะไซส์ขนาดนี้นะฮะ จะสามารถ จัดการใบไม้และก็เศษอาหารได้ขนาดไหนครับตอนนี้ใบไม้ก็น่าจะ4กระสอบแล้วนะครับที่ลงไป นะครับแล้วก็เศษอาหาร15ถังแล้วนะครับ เศษลงไป วันนี้เราได้ทีมงาน มาช่วยหลายท่านนะครับ ราดด้วยจุลินทรีย์นะครับ แค่นี้เองง่ายๆครับแล้วคอยติดตาม ต่อไปนะครับว่าอีกกี่วันมันจะยุบลงไปอีก แล้วเราจะเติมเศษขยะได้อีกกี่ถังจนฝ่าเราจะพอใจนะครับ เพื่อเป็นแบบทดสอบแบบทดลองให้ท่านนำไปประยุกต์ใช้สมมุติว่าถ้ามีขยะ ถังขยะขนาดนี้เราจะสามารถกำจัดใบไม้ได้ปริมาณเท่าไหร่แล้วก็เศษอาหารปริมาณเท่าไหร่ นะครับสำหรับตอนนี้ผลการทดลองนะครับเศษอาหารไปแล้ว15ถังนะครับใบไม้ตอนนี้ประมาณ5กระสอบนะครับจัดการแล้ว คอยติดตามผลงานต่อไปนะครับ ไปจะเป็นการอธิบายอย่างต่อเนื่องนะครับกรณีดินหมู่บ้านจัดสรรต่างๆจะเป็นดินดานจะเป็นดินทรายที่ขุดยากมากเพราะมีหินผสม ก่อนที่จะขุดหลุมปลูกต้นไม้ทุกชนิดนะครับเราให้เอานำจุลินทรีย์จิตอาสาราดลงไปสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือดินจะเปลี่ยนสภาพเป็นสีดำแบบนี้ครับ มันแปลกมากๆเลยแล้วก็ขุดง่าย และมีกลิ่นหอมอ่อนๆปลูกอะไรก็จะงามรากก็ไม่ตาย นี่แหละครับก่อนจะปลูกอะไรนำจุลินทรีย์จิตอาสาไปราดซะก่อนนะครับท่านผู้ชม